เรามาทบทวนธรรมะช่วงเช้าก่อนฉันกัน วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 2 มกราคม 2566 ก็เข้าสู่ปีใหม่มา 2 วัน พระสูตรของเช้าวันนี้ก็จะมีเนื้อหาบางส่วนคล้ายคลึงกับพระสูตรเมื่อคืน เดี๋ยวเราลองฟังดู เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโอกาสที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ จะบังเกิดขึ้น หรือโอกาสที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นการยาก ยากขนาดไหน เราลองฟังแล้วก็ลองพิจารณาตามดู พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนมหาปฐพีนี้ มีน้ำท่วมถึงเป็นอันเดียวกันทั้งหมด บุรุษคนหนึ่งทิ้งแอกซึ่งมีรูเดียว ลงไปในน้ำนั้น แอกนั้นถูกลมตะวันออกพัดไปทางทิศตะวันตก ถูกลมตะวันตกพัดให้ไปทางทิศตะวันออก ถูกลมเหนือพัดให้ไปทางทิศใต้ ถูกลมใต้พัดให้ไปทางทิศเหนืออยู่ดังนี้ ในน้ำนั้นมีเต่าตาบอดตัวหนึ่ง ล่วงไปทุกๆ100 ปีจึงจะผุดขึ้นมาสักครั้งหนึ่ง พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร จะเป็นไปได้ไหมที่เต่าตาบอดตัวนั้น ซึ่งล่วงไปทุกๆ100 ปี จึงจะผุดขึ้นมาสักครั้งหนึ่ง แล้วจะพึงยื่นคอสวมเข้าไปที่แอก ซึ่งมีรูเดียวนั้น เราลองนึกภาพตามนะ น้ำท่วมแผ่นดินไปทั้งหมดแล้ว มีแอกอันหนึ่งนะ มีรูเดียว ลมตะวันออกพัดไปทางตะวันตก ลมตะวันตกพัดไปทางตะวันออก ลมเหนือพัดไปใต้ ลมใต้พัดไปเหนือ การเคลื่อนที่ของแอกอันนี้ก็ไม่มีความแน่นอน เต่าตาบอดก็มีอยู่ในน้ำตัวหนึ่ง ที่สำคัญคือ100 ปีโผล่มาครั้งหนึ่ง 100 ปีผุดขึ้นมาครั้งหนึ่ง แล้วดูความน่าจะเป็นว่าเต่าโผล่ขึ้นมาเจอแอก แล้วก็ยื่นคอสวมเข้าไปที่แอก ความน่าจะเป็นไปได้ยากขนาดไหน ซึ่งพระสาวกท่านก็ตอบว่า ภันเต ข้อนี้ยากที่จะเป็นไปได้ ที่เต่าตาบอดตัวนั้น ซึ่งล่วงไปทุกๆ100 ปีจึงจะผุดขึ้นมาสักครั้งหนึ่ง แล้วจะพึงยื่นคอสวมเข้าไปที่แอก ซึ่งมีรูเดียวนั้น พระสาวกก็ตอบแล้วเป็นการยาก พวกเราเองพิจารณาตามก็จะรู้สึกว่ายากมาก แล้วดูว่ายากขนาดนี้เนี่ย พระศาสดา อธิบายด้วยอะไร พระองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายยากที่จะเป็นไปได้ฉันเดียวกัน ที่ใครๆจะพึงได้ความเป็นมนุษย์ ยากที่จะเป็นไปได้ฉันเดียวกัน ที่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ จะบังเกิดขึ้นในโลก ยากที่จะเป็นไปได้ฉันเดียวกัน ที่ธรรมวินัยอันตถาคตประกาศแล้ว จะรุ่งเรืองไปทั่วโลก แต่ว่าบัดนี้ความเป็นมนุษย์ก็ได้แล้ว ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะก็บังเกิดขึ้นแล้วในโลก และธรรมวินัยอันตถาคตประกาศแล้ว ก็รุ่งเรืองไปทั่วโลกแล้ว ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอพึงกระทำความเพียร เพื่อให้รู้ตามความเป็นจริงว่าทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับของทุกข์เป็นอย่างนี้ ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับของทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้ ความยากที่เสมอกันก็คือ ยากที่จะได้อัตภาพเป็นมนุษย์ ยากที่พระผู้มีพระภาคจะอุบัติขึ้นในโลกและยาก ที่ธรรมวินัยของพระองค์จะรุ่งเรืองไปทั่วโลก แต่เราลองนึกดูว่าพวกเราผ่านความยากมา3ยาก ก็คือเราถึงแม้เกิดไม่ทันพระผู้มีพระภาค แต่ในยุคเราพระผู้มีพระภาคก็อุบัติขึ้นแล้ว พระองค์ก็ได้แสดงธรรมแล้ว และตัวเราเองก็ได้เป็นมนุษย์แล้ว ดังนั้นที่เหลือก็เป็นหน้าที่ที่พวกเราจะต้องเร่งกระทำความเพียรเสีย ก็เหมือนพระสูตรเมื่อคืนที่พระองค์ตรัสถึง สมัยที่ไม่ใช่สำหรับการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ มี8อย่าง ถึงพระผู้มีพระภาคอุบัติขึ้น ถึงพระองค์แสดงธรรมแต่เราไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็ไม่ได้ เราไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเราไปเกิดเป็นเปรตก็ไม่ได้ เกิดเป็นเทวดาผู้มีอายุยืนบางพวกก็ไม่ได้อีก ถึงเกิดเป็นมนุษย์แต่ไปเกิดในถิ่นที่ไม่มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาไปมาก็ไม่ได้อีก หรืออยู่ในถิ่นที่ดีแล้วในมัชฌิมชนบท แต่ตัวเองเป็นคนมีมิจฉาทิฏฐิก็ไม่ได้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ หรือเกิดมาแล้วกลายเป็นว่าโง่เขลา เป็นผู้มีปัญญาทรามบ้าใบ้ ก็ไม่ได้อีก คิดดูว่า กว่าจะได้มีโอกาสประพฤติพรหมจรรย์ไม่ใช่เรื่องง่าย หรือเกิดเป็นมนุษย์มีสติปัญญาดี ไม่โง่เขลาไม่บ้าใบ้แต่กลายเป็นว่าเป็นสมัยที่ไม่มีพระเจ้ามาอุบัติขึ้น ก็เลยไม่มีธรรมของพระผู้มีพระภาค สุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งในพระสูตรเมื่อคืนพระศาสดาก็ตรัสแล้วว่า ตถาคตทั้งหลายเนี่ยจะอุบัติขึ้นในโลกเพียงบางครั้งบางคราว และความยาก ที่พระองค์บอกว่าเป็นเรื่องยากก็คือ การที่พระตถาคตจะอุบัติขึ้นในโลก การได้ความเป็นมนุษย์ และการที่พระตถาคตจะแสดงธรรม นี่ก็เป็นการยาก ดูว่าพวกเราสร้างเหตุปัจจัยมาดีขนาดไหน สร้างเหตุปัจจัยมายอดเยี่ยมขนาดไหน พวกเราถึงผ่านความยาก3อันแล้วเราก็ยังได้อยู่ อันนี้เราก็ต้องพยายามนำมาคิดนึก นำมาพิจารณาให้มาก พวกเราจะได้ไม่ประมาท ไม่เกิดความผัดวันประกันพรุ่ง แล้วก็ จากที่เคยขี้เกียจก็จะได้รู้สึกขยัน เพราะว่าเราเป็นผู้โชคดีอย่างยิ่ง ทีนี้มาดูพระสูตรสำหรับค่ำคืนนี้ ก็จะเตือนพวกเราว่าถึงแม้พวกเราเกิดในสมัยที่มีธรรมะของพระผู้มีพระภาค เราได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว มีปัญญาไม่บ้าใบ้ไม่โง่เขลา แต่มันมีภัยในอนาคตบางอย่าง ถ้าเราชะล่าใจ เผื่อภัยในอนาคตมันเกิดขึ้น เราเองก็ลำบาก คืออะไร ดังนั้นธรรมะสำหรับค่ำคืนนี้เป็นเรื่อง ทำความเพียรแข่งกับภัยในอนาคต ในเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เห็นภัยในอนาคต5ประการเหล่านี้ ก็ควรที่จะเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียร มีตนส่งไปแล้วในธรรมนั้นอยู่ เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ภายในอนาคต5ประการอะไรบ้าง คือภิกษุในกรณีนี้ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า บัดนี้เรายังเป็นหนุ่มแน่น ยังมีผมดำสนิท ประกอบด้วยความหนุ่มอันเจริญ ยังตั้งอยู่ในปฐมวัย แต่ถึงกระนั้นก็มีสมัยที่ความชราย่อมจะถูกต้องกายนี้ ก็ผู้ที่แก่เฒ่าแล้ว ถูกความชราครอบงำแล้ว จะมนสิการถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ไม่ใช่ทำได้ง่ายเลย แม้จะเสพเสนาสนะอันสงัด คือป่า และป่าทึบ ก็ไม่ใช่ทำได้ง่ายเลย ก่อนที่สิ่งอันไม่น่าปรารถนา ไม่น่ารักใคร่ ไม่น่าพอใจนั้นจะมาถึงเรา เราจะรีบปรารภความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ซึ่งเมื่อเราถึงแล้ว แม้จะแก่เฒ่าก็จักอยู่เป็นผาสุก ภิกษุผู้เห็นภัยในอนาคตข้อที่หนึ่งนี้ ควรแท้ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียร มีตนส่งไปแล้วในธรรมนั้นอยู่ เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง บางคนก็อาจจะผ่านระยะเวลานั้นมาแล้ว เลยวัยหนุ่มมาแล้ว เลยวัยสาวมาแล้ว อยู่ในช่วงวัยชราแล้ว ซึ่งเราก็จะเห็นเองว่าพอความชราครอบงำ ความทรงจำต่างๆ จากธรรมะที่เราได้ยินได้ฟัง มันก็ไม่เหมือนเดิม เหมือนจะจำได้ แต่พอพิจารณาดีๆ เอ๊ะ ก็จำไม่ได้ บางทีนั่งฟังเหมือนจะจำได้ ลุกจากที่นั่งไปก็กลายเป็นว่า หายหมด เหลือนิดๆหน่อยๆ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะวัย ในเรื่องของการใส่ใจคำสอนของพระผู้มีพระภาคทำได้ยากแล้ว การจะอยู่วิเวก อยู่ป่าและป่าทึบ ก็ทำได้ยาก ดังนั้นก่อนที่สิ่งเหล่านั้นจะมาถึงเรา เราก็ต้องรีบทำความเพียรเสีย จะได้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง จะได้บรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ และจะได้ทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง เพราะเมื่อเราไปถึงแล้ว แม้จะแก่เฒ่าเราก็อยู่เป็นผาสุก หรือบางคนก็อาจจะเริ่มชราแล้ว แต่ความชรามันก็จะคลืบคลานเรามาเรื่อยๆ ก็จะเดินหน้าต่อไป ก็อย่างที่บอกไปว่าปีใหม่เริ่มขึ้น ปีเก่าผ่านไป เราก็แก่ขึ้นอีก1ปี ถ้ารอจนถึงปีหน้าเราก็จะแก่เพิ่มขึ้นอีก ดังนั้นเราก็ต้องเร่งปรารภความเพียรตั้งแต่วันนี้แหละ ต่อมา อีกประการหนึ่ง ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า บัดนี้เรามีอาพาธน้อย มีโรคเบาบาง ประกอบด้วยไฟธาตุสำหรับย่อยอาหารสม่ำเสมอ ไม่เย็นนัก ไม่ร้อนนัก พอปานกลาง ควรแก่การบำเพ็ญเพียร แต่ย่อมมีสมัยที่พยาธิ คือความเจ็บไข้จะถูกต้องกายนี้ ก็ผู้ที่เจ็บไข้ อันความป่วยไข้ครอบงำแล้ว จะใส่ใจถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ไม่ใช่ทำได้ง่ายเลย แม้จะเสพเสนาสนะอันสงัด คือป่าและป่าทึบ ก็ไม่ใช่ทำได้ง่ายเลย ก่อนที่สิ่งอันไม่น่าปรารถนา ไม่น่ารักใคร่ ไม่น่าพอใจนั้นจะมาถึงเรา เราจะรีบปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง เสียโดยเร็ว ซึ่งเมื่อเราถึงแล้วแม้จะป่วยไข้ ก็จักอยู่เป็นผาสุก ภิกษุผู้เห็นภัยในอนาคตข้อที่สองนี้ ควรแท้ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียร มีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บเรามีน้อย อาหารกินไปแล้วก็ย่อยโดยดี ไม่ร้อนเกินไป ไม่เย็นเกินไป เหมาะสมสำหรับการบำเพ็ญความเพียร แต่จะมีสักคราวที่ความป่วยไข้จะมาถึงเรา หลายคนก็คงผ่านช่วงป่วยหนักๆกันมา ก็จะเห็นว่าจะให้มาปฏิบัติภาวนาเนี่ยก็เป็นเรื่องยาก ดังนั้นตอนนี้มันยังไม่ได้ป่วยหนัก เราก็ต้องรีบปรารภความเพียรเสีย เพราะถ้าเราถึงสิ่งที่ควรถึงแล้ว เจ็บป่วยมาเราก็อยู่เป็นผาสุกได้ ต่อมาอีกประการหนึ่ง ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า บัดนี้ข้าวกล้างามดี บิณฑบาตก็หาได้ง่าย สะดวกแก่การแสวงหาเลี้ยงชีวิต แต่ก็ย่อมมีสมัยที่อาหารขาดแคลน ข้าวกล้าเสียหาย บิณฑบาตหาได้ยาก ไม่สะดวกแก่การแสวงหาเลี้ยงชีวิต อันหนึ่ง ในสมัยที่อาหารขาดแคลน พวกมนุษย์ย่อมหลั่งไหลไปในที่ที่มีอาหารหาง่าย ในที่นั้นย่อมมีการอยู่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ มีการอยู่พลุกพล่านกัน เมื่อมีการอยู่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ มีการอยู่พลุกพล่านกัน จะใส่ใจถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ไม่ใช่ทำได้ง่ายเลย แม้จะเสพเสนาสนะอันสงัดคือป่าและป่าทึบ ก็ไม่ใช่ทำได้ง่ายเลย ก่อนที่สิ่งอันไม่น่าปรารถนา ไม่น่ารักใคร่ ไม่น่าพอใจนั้นจะมาถึงเรา เราจะรีบปรารภความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ซึ่งเมื่อเราถึงแล้ว แม้ในสมัยที่เกิดทุพภิกขภัย ก็จักอยู่เป็นผาสุก ภิกษุผู้เห็นภัยในอนาคตข้อที่สามนี้ ควรแท้ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียร มีใจเด็ดเดี่ยวอยู่ เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ก็อย่างฤดูฝนที่ผ่านมาเราก็เห็น หลายที่น้ำท่วม ท่วมทั้งบ้าน ท่วมทั้งไร่นา ขณะที่เผชิญอุทกภัยพวกนั้น ถามว่ามีใครจะรู้สึกอยากประพฤติปฏิบัติธรรมมั่ง ก็มีส่วนน้อย ส่วนใหญ่ก็ลำบากด้วยการ ช่วยเหลือตัวเองในการที่จะทำให้อยู่รอดปลอดภัย ภัยที่เกิดขึ้น หรือบางครั้งบางคราวก็ไปอยู่กันที่ศูนย์ผู้ลี้ภัยหรือศูนย์ผู้อพยพ ก็จะเห็นว่าเวลาคนอยู่ด้วยกันมากๆ ไม่สะดวกเลยในการที่จะปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ดังนั้นใครที่ผ่านเรื่องราวเหล่านั้นมาก็คงพอมองเห็นภาพ ยิ่งสมัยโควิดระบาดหนักๆ ก็จะยิ่งเจอ ซ้อนสอง ก็คือป่วยหนักด้วย และไปอยู่คลุกคลีกันกับคนมากๆด้วย ก็ยิ่งลำบาก ป่วยว่าหนักแล้ว ภาวนาก็ไม่เป็นไป ยังไปอยู่กับคนมากๆ มากคนก็มากความ หลายคนก็หลายเรื่อง สุดท้ายหาความสงบไม่ได้เลย ดังนั้นก่อนที่เราจะเจอแบบนั้นอีก สำหรับคนที่เคยเจอแล้ว หรือใครที่ยังไม่เคยเจอก็พยายาม เร่งปรารภความเพียรเสีย ถ้าเราถึงสิ่งที่ควรถึงแล้ว แม้สมัยข้าวยากหมากแพงหรือเกิดทุพพิกภัย เราก็อยู่เป็นผาสุกได้ ต่อมา อีกประการหนึ่ง ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า บัดนี้มนุษย์ทั้งหลายย่อมเป็นผู้พร้อมเพรียงกัน ชื่นชมต่อกัน ไม่วิวาทกัน เข้ากันได้ดีดังน้ำนมกับน้ำ มองดูกันด้วยสายตาแสดงความรักใคร่กันอยู่ แต่ย่อมมี สมัยที่มีภัย มีความปั่นป่วนในดง ประชาชนวุ่นวาย และเมื่อมีภัย พวกมนุษย์ย่อมหลั่งไหลไปในที่ที่ปลอดภัย ในที่นั้น ย่อมมีการอยู่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ มีการอยู่พลุกพล่านกัน เมื่อมีการอยู่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ มีการอยู่พลุกพล่านกัน จะใส่ใจถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่ใช่ทำได้ง่ายเลย แม้จะเสพเสนาสนะอันสงัดคือป่าและป่าชัด ก็ไม่ใช่ทำได้ง่ายเลย ก่อนที่สิ่งอันไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่ไม่น่าพอใจนั้นจะมาถึงเรา เราจะรีบปรารภความเพียร เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุ สิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ซึ่งเมื่อเราถึงแล้ว แม้ในสมัยที่มีภัย ก็จักอยู่เป็นผาสุก ภิกษุผู้เห็นภัยในอนาคตข้อที่สี่นี้ ควรแท้ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียร มีตนส่งไปแล้วในธรรมนั้นอยู่ เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ถ้านึกภาพไม่ออกก็นึกภาพสงคราม ก็ปีที่แล้วก็คงได้ยินข่าวกัน ที่บ้านใกล้เรือนเคียงเราเขารบกัน ก็มีประชาชนบ้านเมืองนั้นอพยพ ลี้ภัยออกมาจากที่มีการรบพุ่งกัน อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่ามีคนส่งคลิปวิดีโอมาให้ดู มีเด็กคนหนึ่งก็คือร้องห่มร้องไห้แบบแทบจะขาดใจเพราะบ้านไฟไหม้ ก็เลยไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในนั้น พวกนั้นก็อพยพข้ามมาอยู่ที่บ้านเมืองเรา แล้วก็อยู่กันเป็นหลายสิบ ก็อาจจะเป็นหลายร้อย คิดดูว่าอยู่กันอย่างนั้นเนี่ย จะอยู่กันอย่างไร คนอยู่ด้วยกันมากๆ ความวิเวกหลีกเล้นก็หาได้ยาก อย่างที่บอกไป มากคนก็มากความ หลายคนก็หลายเรื่อง ก็ดีว่าพวกเราก็ยังไม่ได้เจอสภาพอย่างนั้น และไม่ใช่บ้านใกล้เรือนเคียงเราที่อื่นก็มี หลายที่ทั่วโลก ก็คงเคยผ่านเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดการรบพุ่งกัน คนสองฝ่ายทะเลาะเบาะแว้งกัน และสุดท้ายก็เป็นเหตุให้หมู่ชนอื่นๆก็ได้รับผลกระทบ หลายที่ก็อพยพไปอยู่ด้วยกันนั่นนะ ซึ่งเราเองก็ถือว่าสร้างเหตุปัจจัยมาดี เราก็ยังไม่ได้เจอสภาพที่หนักขนาดนั้น แต่เราก็ต้องใช้หลักอนิจจังคือความไม่เที่ยงเอาไว้ อนาคตมันไม่มีความแน่นอน เพราะสิ่งเหล่านี้พระศาสดาตรัสแล้วว่ามันเป็นภัยในอนาคต ดังนั้นพวกเราเองก็ต้องตระหนักถึงภัยในอนาคตเหล่านี้ให้ได้ว่า มันอาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน ก็ให้พวกเราทำความเพียรให้เต็มที่ จะได้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง จะได้บรรลุในสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ จะได้ทำให้แจ้งในสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง เพราะเมื่อมีการรบพุ่งกันทะเลาะเบาะแว้งกันแบบนี้ เราก็จะสามารถอยู่เป็นผาสุกได้ ไม่กี่ปีมานี้ก็คล้ายๆกับพระสูตรทั้งนั้น เหตุการณ์ที่เกิดความไม่สงบหรือเกิดโรคภัยไข้เจ็บแล้วคนก็ต้องเกิดความเดือดร้อนลำบาก แม้กระทั่งเรื่องข้าวยากหมากแพงเรื่องทุพพิกภัย อย่างอุทกภัยปีที่ผ่านมาก็คือปี 2565 หลายที่ก็น้ำท่วมเยอะมาก อย่างจังหวัดอุบลราชธานีนะมีคนส่งภาพมาให้ดู อย่างกับทะเล แม้บ้านพวกปู่ย่าตาทวดเองก็น้ำท่วม ก็ยังมีการมาบอกข่าวบอกบุญ เพื่อส่งของช่วยเหลือส่งน้ำใจไปช่วยเหลือบ้านบรรพบุรุษบ้านปู่ย่าตาทวดกัน ก็เพราะเจอเหตุการณ์แบบนี้ ก็เกิดขึ้นกันมาแล้ว ก็แสดงว่าหนักพอสมควร เพราะปกติก็แทบจะไม่มีการ บอกบุญบอกข่าวกันอย่างนี้นะมีปีที่แล้วนะ มีการแจ้งข่าวบอกบุญกัน ส่งน้ำใจไปช่วย ทวดอาตมาก็มาจากตรงนั้นนะย่าอาตมาก็มาจากตรงนั้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าปีนี้มันจะเข้าอีรอบเดิมหรือไม่เราไม่รู้ เราก็ต้องเป็นผู้ไม่ประมาทไว้ก่อน ทำให้มันเต็มที่ ในการปรารภความเพียร เผลอๆไม่ได้เจอภัยด้วยซ้ำตายก่อน เราไม่รู้เลยว่าเราก็จะตายกันเมื่อไหร่ ดังนั้นก็ ทำความเพียรให้เต็มที่ไม่ประมาทดีที่สุด ข้อสุดท้ายอีกประการหนึ่ง ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า บัดนี้สงฆ์ทั้งหลายเป็นผู้พร้อมเพรียงกัน ชื่นชมต่อกันไม่วิวาทกันมีอุเทศร่วมกันอยู่เป็นผาสุก แต่ก็ย่อมมีสมัยที่สงฆ์แตกกัน ก็เมื่อสงฆ์แตกกันแล้วจะใส่ใจถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่ใช่ทำได้ง่ายเลย แม้จะเสพเสนาสนะอันสงัดคือป่าและป่าทึบ ก็ไม่ใช่ทำได้ง่ายเลย ก่อนที่สิ่งอันไม่น่าปรารถนาไม่น่ารักใคร่ไม่น่าพอใจนั้นจะมาถึงเรา เราจะรีบปรารภความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุเพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้งเสียโดยเร็ว ซึ่งเมื่อเราถึงแล้ว แม้ในสมัยที่สงฆ์แตกกัน ก็จักอยู่เป็นผาสุก ภิกษุผู้เห็นภัยในอนาคตข้อที่5นี้ ควรแท้ที่จะเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียร มีตนส่งไปแล้วในธรรมนั้นอยู่ เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ประเด็นสุดท้ายคือสงฆ์ทะเลาะกันเอง ถ้าใครเป็นภิกษุสงฆ์นะพอสงฆ์ทะเลาะกันก็จะเห็นเลยว่า บรรยากาศสำหรับการประพฤติปฏิบัติมันหาได้ยาก เจอหน้าอีกฝ่ายหนึ่งก็ทิ่มแทงกันด้วยกันด้วยหอกคือปาก ก็เหมือนในครั้งพุทธกาลที่เป็นเรื่องราวของภิกษุชาวกรุงโกสัมพีก็จะเห็นว่าทะเลาะกันหนักมากขนาดพระศาสดาเสด็จไปห้าม ก็ยังไม่ฟัง ก็ยังทะเลาะเบาะแว้งกันไป พอแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายนะทั้งในส่วนของสงฆ์เองก็ลำบาก แต่ประพฤติปฏิบัติจะปรารภความเพียรก็ยาก ฆราวาสเองจะไปเกี่ยวข้องกับสงฆ์ก็ลำบาก แทนที่จะไปและได้ทำบุญ สงฆ์ก็พยายามดึงหาหมู่หาพวกหว่านล้อมพูดจาให้ดึงกันเป็นหมู่เป็นพวกไป สุดท้ายสงฆ์แตกกันไม่พอฆราวาสแตกกันอีกมันก็มีเป็นไปได้ทั้งหมด ดังนั้นตอนนี้ภัยเหล่านี้ยังไม่เกิดขึ้นแก่เรา เราก็รีบปรารภความเพียรเสีย จะได้ถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง จะได้บรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ และจะได้ทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง เพราะถ้าเราบรรลุแล้ว ทำให้แจ้งแล้ว ถึงแล้ว แม้จะมีภัยในอนาคตทั้ง5ข้อนี้เกิดขึ้น เราก็สามารถอยู่เป็นผาสุกได้ พระศาสดาก็ตรัสตอนท้ายว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเห็นภัยในอนาคต5ประการเหล่านี้แหล ควรเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียร มีตนส่งไปแล้วในธรรมนั้นอยู่ เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ก็จบลงประมาณนี้ ธรรมะสำหรับค่ำคืนนี้ ดังนั้นเปิดปีใหม่มานะก็ต้องเตือนสติพวกเรากับเรื่องพวกนี้แหละ เพราะว่าเราแก่ขึ้นอีกปี ภายในอนาคตก็รอเราอยู่ เพราะเราเริ่มสตาร์ทต้นปีแล้ว ไม่รู้ว่ากลางปีนี้ปลายปีนี้จะเกิดอะไรขึ้น ไม่อาจทราบได้เลย เพราะพระศาสดาก็ตรัสเลยว่าไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง อนาคตเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ไม่ต้องไปวุ่นวายกับมันมาก แต่ทำอย่างไรเราจะรีบปรารภความเพียรเสีย เพื่อหากอนาคตมันเกิดภัยขึ้นมาอันใดอันหนึ่ง เราก็จะสามารถทำให้เราบรรลุได้ก่อนที่จะเกิดภัยขึ้น และเมื่อมีภัยเกิดขึ้นเราก็จะอยู่เป็นผาสุก ภัยข้อที่หนึ่งคือภัยเกิดจากความแก่ ตอนนี้หลายคนก็ประสบแล้ว ภัยข้อที่สองก็คือภัยอันเกิดจากความเจ็บไข้ ภัยข้อที่สามเกิดจากทุพพิกภัยหรือข้าวยากหมากแพง ก็คงมีสักสมัยหนึ่ง อีกภัยหนึ่งก็คือมนุษย์ทั้งหลายทะเลาะเบาะแว้งกัน อีกภัยหนึ่งก็คือสงฆ์ทะเลาะเบาะแว้งกันเอง ก็มีทั้ง5ภัย ดังนั้นเราก็ต้องเร่งเอาไว้ในการทำความเพียรของพวกเรา อย่าชะล่าใจ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง ภายในอนาคตมีสิทธิ์ที่พวกเราจะได้เจออยู่แล้ว โดยเฉพาะภัยอันเกิดจากความแก่และภัยอันเกิดจากความเจ็บไข้ ช่วงนี้ก็ยังระบาดไม่เลิก โรคติดต่อที่ชื่อว่าโควิด-19 ก็คงระบาดกันต่อไป พวกเราก็ป้องกันตัวดีๆ ระมัดระวังตัวดีๆ และใครที่เคยผ่านประสบการณ์มาอย่างที่คุยกันไปช่วงต้น เราก็จะเข้าใจสภาพเลยว่า นั่งเฉยๆก็ยังไอ ไอบางคนบอกไอจนปวดท้อง ไอจนปวดหลัง ไอจนหายใจไม่ทัน เป็นกันมาหมดแล้ว ดังนั้นพวกเราเองก็พยายามนะ ใครที่ยังไม่ป่วย หรือใครที่หายป่วยแล้วก็จะได้ตระหนักตรงนี้ และอย่าคิดว่าต้องป่วยเฉพาะโควิด-19 เท่านั้น โรคภัยไข้เจ็บมันมีหลายโรค บางคนก็ลิ่มเลือดอุดตัน หัวใจมั่ง ลิ่มเลือดอุดตันสมองมั่ง กลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็มีให้เห็นอยู่ บางคนก็ปอดติดเชื้อปอดอักเสบก็มีให้เห็นอยู่ มีเยอะแยะมากมาย ดังนั้นพวกเราเอง ก็ย้ำอีกครั้งว่า ให้เป็นผู้ไม่ประมาท มีตนส่งไปแล้วในธรรมนั้นอยู่อย่างนี้ นั่นเอง ธรรมะสำหรับค่ำคืนนี้ก็มีประมาณนี้ ในช่วงสุดท้ายมีใครมีอะไรจะพูดคุยซักถามมีไหมเอ่ย ในห้องหรือในสาย ถ้าไม่มีใครมีคำถาม วันนี้พวกเราก็ได้ธรรมะอันเป็นประโยชน์แล้ว ก็ให้กลับไปพิจารณาทบทวนแล้วก็เร่งปรารภความเพียรกันเสีย สุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ก็คงพอแต่เพียงเท่านี้ ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตรก็ขอให้พวกเราเอาไปแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น เพื่อที่พวกเราจะได้เป็นผู้รู้ทั่วถึงอรรถะรู้ทั่วถึงธรรมะในธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาคและได้เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมในการเบื้องหน้าต่อไป ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นเหตุปัจจัยให้เราได้รับผลตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมเป็นผู้ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม และที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลอย่างนิพพาน พ้นทุกข์ในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอญ